สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวนานานะคะปกติแล้วสโลแกนช่องครัวนานาคือถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่นะคะแต่วันนี้คุณไม่ต้องถือข้าวมานะคะคุณแค่เตรียมช้อนมานะคะแล้วมาตักกินได้เลยนะคะเพราะว่าเมนูของเราในวันนี้คือเมนูข้าวมันไก่ค่ะมาดูส่วนผสมของเมนูนี้กันเลยนะคะวัตถุดิบหลักของเราก็จะมีน้องไก่นะคะไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร น้องไก่คงไม่ได้ยินนะจ๊ะเพราะว่าไม่มีหูตัดหูออกแล้วนะคะเอ่อตัวนี้ก็จะเป็นน่องไก่นะคะเราใช้สามน่องนะคะวันนี้นะแล้วก็จะเป็นโครงไก่นะคะวันนี้เราจะซื้อมาเพื่อเราจะเอาส่วนที่เป็นน้ำมันของมันนะคะเพราะว่าเวลาต้มไก่น้ำมันของไก่น่าจะออกมาไม่พอส่วนตัวนี้จะเป็นน่องเหมือนกันนะคะที่เราเลาะเอาเนื้อไปทำผัดกะเพราเมนูก่อนหน้านี้นะคะตรงส่วนนี้เราจะเอาไปต้มนะรวมกันเพื่อจะได้น้ำซุปที่กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะใช้ทุกส่วนให้มีประโยชน์เราก็มาดูส่วนผสมนะในส่วนของน้ำจิ้มกันนะคะน้ำจิ้มของเราน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเราก็จะประกอบไปด้วยเต้าเจี้ยวน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วดำหวานแล้วก็พริกขี้หนูสวนวันนี้จะเป็นกระเทียมดองนะเราจะใช้ทั้งน้ำและเนื้อกระเทียมดองสับลงไปด้วยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยแล้วก็มะนาวนะคะมะนาวเราไม่ใช้น้ำส้มสายชูนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดจะเปลี่ยนจากมะนาวเป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะแต่นี้เราทำกินเองเนาะเราก็เต็มที่เนาะชอบกลิ่นของมะนาวมากกว่านะคะเราใช้เป็นมะนาวนะคะแล้วก็จะเป็นขิงแก่นะคะขิงอ่อนไม่ได้นะคะต้องใช้ขิงแก่นะคะตัวนี้จะเป็นหนึ่งในส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะจะดูขิงว่าแก่ดูยังไงคะก็ลองมาเทียบกับหน้าแม่ดูนะคะนะถ้าริ้วรอยพอๆกันแสดงว่าแก่นะคะแก่นะคะถ้าใช้ขิงอ่อนจะไม่โอเคนะคะเรื่องความหอมต้องขิงแก่เท่านั้นในส่วนของน้ำซุปนะคะก็จะประกอบไปด้วยรากผักชีนะคะนี้ยังไม่ได้หั่นรากออกมานะคะแล้วก็จะใช้เป็นฟักนะฟักเขียวนะตัวนี้จะเป็นผงก้อนนะรสหมูนะคะจะใช้เป็นรสหมูหรือรสไก่ก็ได้แล้วก็กระเทียมนะกระเทียมเราใช้ทั้งกระเทียมไทยและกระเทียมจีนนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะพริกไทยแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะนะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะวิธีทำแล้วก็มาถึงขั้นตอนนะเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการปอกขิงกันนะคะปอกขิงง่ายๆโดยใช้ช้อนขูดนะคะไม่ต้องใช้มีดนะคะเพราะว่าใช้มีดมันมีตรงส่วนที่ซิกแซกมากเดี๋ยวมันจะเข้ามือนะคะแค่ใช้ช้อนขูดเท่านั้นนะคะแต่ก่อนจะขูดนะต้องโรยแป้งก่อนนะคะลูกไปเอาแป้งมาให้แม่หน่อยไป
เอาแป้งมาทำอะไร
ก็เอามาโรยโรยลูบๆนะคะพรุ่งนี้หวยออกนะคะลูกเมื่อกี้เราพูดเล่นนะคะใช้แป้งโรยไม่ได้นะคะไม่เกี่ยวกับแป้งเลยนะคะอันนี้ก็ผิวของขิงมันบางนะเราใช้แค่ใช้ช้อนขูดขูดแบบนี้ก็พอนะคะ อันนี้เราก็มาเตรียมต้มไก่กันนะคะ พอดีเรารีบเราก็เลยต้มน้ำไว้รอนะคะ ใส่เกลือไปสองช้อนนะ แล้วก็ขิงขิงแก่นะสักสี่ห้าแว่นพอนะ ให้น้ำมันหอม แล้วก็ตัวนี้เป็นกระเทียมจีนนะคะทุบพอแตกใส่เข้าไปนะ กระเทียมจีนมีส่วนทำให้ดับคาวของไก่แล้วก็ทำให้น้ำหวานนะคะ แล้วก็ตามด้วยซุปก้อนสองก้อนนะคะแล้วเราก็หย่อนโครงไก่ลงไปก่อน อันนี้เราก็เอาโครงไก่ลงไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระดูกไก่ แล้วก็ตามด้วยน่องนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรากผักชีนะคะ ตำให้มันแหลกสักนิดนึงนะคะ เพื่อกลิ่นมันจะได้ออกมาเยอะๆ ก็ใส่ลงไปนะคะ นี่เราก็มาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาเททุกอย่างรวมกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเทในเครื่องปั่นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำกระเทียมนะ แล้วก็พริกขี้หนูเต้าเจี้ยวนะ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวนะคะ เมนูนี้ถ้าใครจะสะดวกใช้น้ำจิ้มที่ทำจากน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ แต่ว่าเราทำกินเองเราก็เลยชอบความหอมของมะนาวมากกว่านะคะ พร้อมด้วยขิงนะคะ ใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ เอาไปปั่น ก็มาเตรียมปั่นกันเลยนะคะ เอาทุกอย่างที่ผสมไว้ในชามนะ ใส่ลงไป หลังจากปั่นน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาเทใส่ชามกันเลยนะคะ น้ำจิ้มนะคะ หน้าตา ตัวน้ำจิ้มนี่เราไม่ได้ผสมน้ำนะคะ น้ำที่ได้ก็คือน้ำกระเทียมดองแล้วก็น้ำเครื่องปรุง ส่วนผสมมะนาวอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำไปด้วยมันจะเหลวนะคะ น้ำเปล่าไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนอันนี้เราเหลือตัวขิงนะคะ ขิงหั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆไว้นะ เอาไว้ผสมเวลาเคี้ยวนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบเป็นตอนๆก็ใส่ลงไป ก็ส่วนอันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ ที่เราหั่นไว้นะโรยหน้าเผื่อใครต้องการให้มันมีความเผ็ดเพิ่มขึ้นนะคะตอนนี้ก็จะเป็นลูกโดดนะคะโรยหน้าไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็หลังจากที่เราต้มไก่นะจนไก่เริ่มสุกแล้วนะคะอันนี้มันจะมีน้ำมันลอยขึ้นมานะคะ เราก็ช้อนไขมันบริเวณนี้ออกนะคะ พักไว้ไม่ได้ช้อนทิ้งนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ส่วนนี้นะคะ ในการทำข้าวมันไก่ของเรานะคะ ก็ถ้าน้ำมันมันออกมาเรื่อยๆก็ต้องทยอยช้อนเก็บไว้เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้รู้สึกว่าเนื้อไก่ยังไม่สุกดีนะเดี๋ยวต้มไว้สักพักนึงก่อน นี่ไก่สุกดีแล้วนะคะ เราก็เอาไก่ขึ้นจากน้ำกันนะคะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราก็ ใช้เป็นน้ำซุปได้เลยนะคะ ชิมดูแล้วเมื่อกี้นะคะรสกลมกล่อมมากนะคะ น้ำซุปของเรา อันนี้ก็มาสู่ขั้นตอนการผัดข้าวของเรานะคะ เริ่มจากเอาน้ำมันที่เราช้อนมาจากการต้มไก่นะ อันนี้เป็นน้ำมันของไก่ล้วนๆนะไม่ได้ผสมน้ำมันพืชนะคะ มันจะมีน้ำปนอยู่ด้วยนะคะ ก็ต้องช้อนเอาส่วนบนๆมันขึ้นมาก่อน อันนี้เราจะใส่ หนังไก่นะคะ ที่เราเอาไปต้มนะหนังไก่ของโครงไก่ที่เราซื้อมานะคะเพราะว่าดูแล้วน้ำมันมันน่าจะน้อยไปก็จะเจียวเอา น้ำมันที่ออกมาตรงหนังไก่ตรงนี้ด้วยนะคะ น้ำมันไก่ที่เราต้มนะมันจะมีน้ำปนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาใส่ในกระทะมันจะปะทุนิดนึงนะคะ ต้องระวัง ระวังมันจะกระเด็นใส่นะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันหมดแล้วมันก็จะเหลือแต่น้ำมันนะคะนะก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็อันนี้หนังไก่เราก็ให้น้ำมันออกมามากพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็ตัวหนังไก่นะคะเจียวให้เหลืองนะ เดี๋ยวเอาไปเหยาะซอสนิดนึงก็สามารถกินเล่นได้นะคะ หรือว่าถ้าจะทาเกลือแล้วค่อยเอาลงไปเจียวก็ได้นะคะ แต่นี้เราไม่ได้ทาเกลือไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็เอากระเทียมไปเจียวในน้ำมันไก่นะ น้ำมันไก่ร้อนๆนะจ๊ะ กระเทียมของเรา ใช้เยอะนิดนึง เดี๋ยวเจียวกระเทียมนะ แล้วก็อันนี้ขิงนะคะ เป็นขิงแว่นๆนะ เจียวลงไปให้มันหอมนะคะ เดี๋ยวให้มันเหลืองสักนิดนึงนะคะ อันนี้กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราไม่ต้องให้เหลืองมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวไหม้นะ แล้วก็เทข้าวลงไป ข้าวนี้เราซาวน้ำไว้แล้วล้างน้ำแล้วนะคะ อันนี้ใช้ข้าวหอมมะลิเป็นข้าวเก่านะคะ อันนี้เราก็มาเอาน้ำน้ำที่เราต้มไก่ไว้เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วเราก็ปรุงรสไปบางส่วนนะคะ ชิมดูแล้วน้ำซุปตรงนี้อร่อยมากนะคะ สามารถทำเป็นน้ำซุปได้นะคะ แล้วส่วนหนึ่งเราตักออกมาเพื่ออะไร เพื่อจะเอาไปใช้หุงข้าวนะคะ แต่ว่าเราต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาน้ำร้อนๆเดือดๆไปนะคะ แต่ข้าวของเราซึ่งเตรียมไว้ตรงนี้มันยังไม่สุกใช่ไหม มันก็จะไม่สุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหม้อข้าวมันจะดีดก่อนเหมือนบังคับมันสุกอะนะ ต้องทำน้ำพักน้ำตรงนี้ไว้ให้เย็นนะคะ แล้วค่อยนะไปหุงข้าวกันนะคะ ตรงนี้ส่วนที่จะเป็นน้ำซุปนะคะ เราจะใส่ฟักลงไปก่อนนะคะ ใส่ลงฟักลงไปต้มนะคะ อันนี้เป็นจานกระเทียมเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้เลอะอะไร วันนี้เราได้เป็นฟักอ่อนมานะคะ ตรงไส้ฟักเอาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ตรงไส้ฟักเข้าไปนะคะ จะทำให้น้ำน้ำซุปของเราบูดง่ายนะคะ ก็ต้มต้มต่อจนฟักสุกนะคะ ถ้าน้ำมันน้อยไปก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ แต่นี้ยังไม่เติมนะคะ ที่แจ้งรายการไว้ว่า ต้องใส่น้ำตาลทรายนะคะ ก็คือจะใส่ตอนช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้น้ำซุปหวานจะใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลกรวดไปช่วงระหว่างที่เราต้มน้ำซุปก็ได้นะคะ แต่นี้เราแม่ไม่ต้องการให้น้ำซุปหวานนะคะ ก็คือแม่จะให้มันเนื้อข้าวนะคะ มันมีความหวานกลมกล่อมนิดนึงนะคะ เวลาเราทานข้าวเปล่าๆจะได้รู้สึกว่าแม้กระทั่งตัวข้าวก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็ก็จะเติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ไปในน้ำซุปที่เราแบ่งไว้เพื่อจะหุงข้าวนะคะ แล้วก็คนไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้น้ำซุปนี่เย็นแล้วนะคะ เน้นว่าต้องพักไว้ให้เย็นนะคะ ตามด้วยพริกไทยด้วยนะคะ พริกไทยใส่ลงไปพอประมาณนะคะ ทีนี้เราก็มาเอาข้าวที่เราผัดไว้นะ เตรียมลงหม้อหุงกันเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาเทน้ำซุปนะคะ ที่เราปรุงไว้นะคะ ลงไป อันนี้เราเทน้ำลงไปนะคะ แล้วก็กะปริมาณน้ำนะคะ ถ้าน้ำเยอะเกินไปจะทำให้ข้าวเราแฉะ แต่ว่าถ้าน้ำน้อยเกินไปก็จะทำให้ข้าวเราดิบนะคะ เหมือนปกติเราหุงข้าวนะ ก็อาจจะวางฝ่ามือลงไปน้ำท่วมท่วมหลังมือนะคะ อันนี้เราก็กะประมาณนะ ก็ประมาณหนึ่งหนึ่งข้อนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณข้อนิ้วนะคะ ท่วมจากนิ้วข้าวข้าวมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือเกลี่ยให้มันทั่วๆเท่าๆกันนะ ก่อนหยอดน้ำลงไปนะคะ อันนี้ครัวนานาก็ได้เกลี่ยแล้วนะคะ ก็ดูอีกทีนะคะ แล้วก็คนให้มันน้ำเข้าไปทั่วถึงนะคะ นี่เราก็เอาเข้าหุงเลยนะคะ หุงด้วยหม้อหุงข้าวของเราปกตินะคะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะลูก หิวแล้วค่ะ อันนี้ไก่นะคะ ที่เราไปต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่ให้ผิวหนังมันแห้งก็เอาน้ำมันพืชนะ หรือน้ำมันไก่ก็ได้นะ ทาทาบริเวณผิวหนังมันไว้หน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเลาะเอาเนื้อไก่กันนะคะ แล้วก็มาหั่นไก่กันเลยนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เราก็มาเปิดหม้อดูกันเลยนะคะ ว้าว ข้าวมันไก่ของเรานะคะ น่ากินมาก อันนี้เราก็คดข้าวมันไก่เลย เราจะทำแบบร้านอาหารนะนี่เม็ดเรียงกำลังสวยเลยนะคะ มันเป็นข้าวหอมมะลินะคะ เนื่องจากถ้วยเราเล็กนะจ๊ะ เราก็จะใช้สองถ้วยด้วยกันโบ๊ะเข้าไป แล้วเราก็มาชิมนะคะ ข้าวมันไก่ฝีมือครัวนานากันนะคะ นี่ชิมในส่วนของข้าวอย่างเดียวกันนะคะ ว่าเรากินข้าวอย่างเดียวมันจะเป็นยังไงนะคะเฮ้ยอ่ะอร่อยอ่ะโคตรอร่อยอ่ะก็เดี๋ยวมาชิมกับน้ำจิ้มด้วยนะคะ น้ำจิ้มฝีมือครัวนานาเป็นเยี่ยงไร น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเรา อืมรสชาตินี้คงต้องยอมนะคะ เราก็มากินน้ำซุปด้วยนะคะ น้ำซุปของเรานะรสชาติเป็นยังไงนะคะ กลมกล่อมมากนะคะ กินรวมๆกันทุกอย่างก็คือ perfect เลยนะคะ เมนูนี้นะคะทำไม่ยากนะคะ ให้ไปลองทำกินกันนะคะ อืมรสชาตินี้คงต้องยอมนะคะ
ยอมเลยฮะ
ยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่ให้เธอกินให้อร่อย ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องครัวนานานะคะ และถ้าหากอยากให้เราทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ